นะครับ คือทางคุณ ข้าวคุมา คุมาอาชุอีสานครับ เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทย เข้ามาในเมืองไทยนานยังครับ มาเมืองไทยมาก่อนไหมครับ มาตั้ง fifteen years สิบห้า ปีแล้ว ที่ไปไปมามาในเมืองไทย แสดงว่าเขารักเมืองไทยนะครับ แต่คนไทยนี่มันเลวจริงนะฮะ เป็นบางคนนะครับ เนี่ยฮะ ในเมืองไทยเขารักในเมืองไทย ก็ปรากฏว่า มีนางสาวปิยพัฒน์ ให้ที่อยู่ หลับนอนนะฮะ แล้วก็พอเขาตรวจอยู่ที่ Walking Street ก็มีตำรวจเมืองพัทยา ตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ไม่ได้ทราบเรื่องครับ ก็ได้ด้วย ความ ที่ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ ตมกับพัทยาก็ช่วยกันซักถาม เป็นเงินเท่าไหร่สามพัน สามพันบาทครับ ก็ได้รับเงินคืนทั้งหมดครับ ไม่ทราบว่าถึง มารับมารับกลับมารับได้ครับ จึงถึงอยากจะฝากสื่อน้องสื่อมวลชนครับว่า ยุคนี้ปัจจุบันนี้
เป็นแม่บ้านหรือว่าเดินหา พฤติการก็คือลงพื้นที่หาเหยื่อแบบนี้เลยเหรอ
เขาครับแล้วก็ทางท่านรองผู้การนี่ดูแลรับผิดชอบ ชลบุรีเอ่อพัทยาครับใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะแทนนักข่าว Thank you.